สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่สวนเจริญผลนะครับองุ่นหวานบ้านแพ้วนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะครับ อ่ารถผมก็จอดอยู่พุ่นครับพี่น้องครับลานจอดรถสะดวกสบายนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ พี่น้องครับตอนนี้ผมได้มาอยู่ในสวนนะครับ เจริญผลแล้ว ครับเดี๋ยว
เรือไปไหนอ่ะ
เราจะเข้าไปชมสวนนะครับพี่น้องครับ สวนเจริญผลองุ่นหวานบ้านแพ้วนะครับพี่น้อง มีจุดเช็คอินในพร้อมนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ บรรยากาศภายในสวนครับผม นักท่องเที่ยวก็เข้ามาเช็คอินนะครับ ผมจะพาพี่น้องนะครับ เดินชม ครับตอนนี้ผมได้ตะกร้านะครับมา เดี๋ยวเข้าไปตัดในสวนกันนะครับ ตัดได้อยู่ในสวนเลยนะครับ นี่นะครับสวนองุ่นหวาน บ้านแพ้วนะ สวนองุ่นหวานบ้านแพ้ว สวนเจริญผลนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง <laughs> ได้ตะกร้าครับตะไคร้ครับ เดี๋ยวหาทางเข้าก่อน ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนมะพร้าวนะครับ พี่น้องครับสวนมะพร้าวสวนลำไยนะครับข้างหลังผมก็จะเป็นสวนลำไยนะครับ พี่น้อง ข้างๆก็จะเป็นสวนองุ่นนะครับ เดี๋ยวเราไป รับชมพร้อมๆกันครับผม บ่าวโต้งอีสานพาเที่ยวมื้อนี้ พาพี่น้องมาเที่ยวสวนองุ่นนะครับ สวนองุ่นหวานบ้านแพ้วนะครับ สวนเจริญผลนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันครับ หาทางเข้าก่อนพี่น้องพู้นทางเข้า คนก็มาเต็มมาหลายนะครับ คนมาหลายวันหยุดนะครับ เดี๋ยวเข้าไปกันครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในสวนนะครับ พี่น้องครับ ชิมได้กินได้นะครับ ชิมได้กินได้เพิ่นบ่ว่านะครับพี่น้อง บรรยากาศก็เย็นดีนะครับ บรรยากาศในสวนร่มรื่นเย็นดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เดินชมไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับ สวยนะครับพี่น้องครับ พี่น้อง มีโอกาสมีวันหยุดก็มา เดินเล่นเดินเที่ยวได้นะครับ ตัดได้นะครับ โลละร้อยโลละร้อยนะครับบ่แพงนะครับพี่น้องครับ คนก็มาหลายหลายครับ คนมาเที่ยว สวนเพิ่งเปิดได้สองสามมื้อครับ ที่จริงเพิ่นให้ตัดวันที่สิบสามเนี่ยครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวมาหลายเพิ่นก็ให้ตัด ก่อนนะครับ องุ่นก็ เริ่มจะหวานแล้วนะครับ เป็นบรรยากาศ ในสวนนะครับ มาถ่ายรูปมาเช็คอินได้นะครับพี่น้องครับ มีเรือให้พายนำนะครับนำลงสวน มักพายเรือก็พายเรือไปนำก็ได้ครับพี่น้อง สวยนะครับ มีแต่พวงสวยๆใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ โลละร้อยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมก็จะหาตัดคือกันนะครับ ถ่ายคลิปให้พี่น้องชมก่อน ชัดนะครับ ไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องครับ ชิมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้พี่น้องเบิ่ง
หวานมากเลย กำลังจะตัดให้ ไปทางไหนอะเสีย หวานไหมชิมเร็วๆ หวานเนาะ
เดินไปเรื่อยๆครับน้องครับ สวนใหญ่นะครับ สวนเจริญผล ไปมาสะดวกครับพี่น้อง มาถึงวัดเจ็ดริ้วฮอดสี่แยกเลี้ยวขวาเข้ามาเลยครับ ถ้ามาทางสวนส้ม ผมก็จะพาพี่น้องเดินชมไปเรื่อยๆแล้วครับ ไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ชิมได้นะครับเนี่ย เอาลูกนี้เลยนะครับ นี่นะครับ หวานครับพี่น้อง หวานแห้ง หวานฉ่ำ คนมาหลาย มีเดินไปเรื่อยๆแล้วครับ เดินพาพี่น้องชม บรรยากาศในสวน นะ ค่อยจะตัดนะครับ ใส่ตะกร้ามาคือกัน หวานครับ หวานแบบ ธรรมชาติ ปลอดสารนะครับ กินได้ ไม่ต้องล้างก็กินได้ ไปครับพี่น้องครับ ผมสิพาพี่น้องไปตัดองุ่น นะครับ ตัดองุ่นไปฝาก คนอยู่บ้าน <laughs> นะครับ ไปครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมได้ตัดองุ่นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมอีกจักหน่อยนะครับ ก็ค่อย สิพาออกไปจ่ายเงินเพิ่นนะครับ อยู่ หน้าสวนเพิ่นเลยนะครับ นี่นะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับบ่าวโต้งอีสานพาเที่ยวหรือว่าโต้งอีสานพาเที่ยวนะครับ กับพาพี่น้องมาชมนะครับสวนองุ่น หวานบ้านแพ้วนะครับพี่น้องครับนี่นะครับ ผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะ ออกไปจ่ายเงินเพิ่นนะครับพี่น้อง พี่น้องครับเมื่อกี้ผมกะออกมาจากในสวนแล้วนะครับนี่นะครับ องุ่นนะครับเต็มตะกร้าเลยนะครับ <laughs> พ่ายปวดบาเลยนะครับพี่น้องครับนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปจ่ายเงินกันนะครับจ่ายเงินเพิ่นนะครับโลละร้อยนะครับบ่แพงมีแต่ลูกใหญ่ๆเป่งๆนะครับพี่น้องครับเอาไปฝากลูกฝากหลาน นะครับฝาก คนฮักเฮานะครับพี่น้องครับ วันหยุดกะมาเที่ยวได้นะครับมาเที่ยวมา พักผ่อนนะครับชมธรรมชาติได้นะครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีร่มเย็นดีนะครับ ไปครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ ก่อนที่จากกันนะครับก็อย่าลืมนะครับกด ติดตาม กดคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้โต้งอีสานพาเที่ยวนะครับพี่น้องครับสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องได้รับชมกัน คลิปนี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ